สวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับ สัปดาห์ที่เราจะต้องมาดูกันว่าอาทิตย์นี้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับจะมีเรื่องอะไรให้น่าคิดให้น่าพิศวงให้น่าร้อนใจหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับกับวันจันทร์ก่อนเลยดีกว่านะครับนะสำหรับคนวันจันทร์นะครับคนวันจันทร์นะเดี๋ยวเราจะมาสับไพ่แล้วเรามาทำนายกันว่าคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหบอกให้เลยนะครับว่าถ้าคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นี่คือไพ่ตัดนะสัปดาห์นี้เหนื่อยหน่อยต้องอดทนนะต้องบอกเลยว่าต้องอดทนนะถ้าเกิดว่า ไม่อดทนนี่ถอยหลัง บอกให้ว่าไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนเหนื่อยหน่อยช้าหน่อยแต่ก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคนวันจันทร์ผมบอกให้เลยว่าคนวันจันทร์อาทิตย์นี้เหนื่อยแน่ไม่ต้องห่วงนะครับนะสำหรับคนวันจันทร์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า คนวันจันทร์นะจะมีเรื่องอะไรตื่นเต้นหรือเปล่าเป็นยังไงไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ไพ่ใบแรกเลยนะครับนะ อาทิตย์นี้สำหรับคนวันจันทร์ให้ใช้คำพูดและวาจาให้มันดี ขึ้นอยู่ที่ปากของเราอย่างชัดเจนนะครับผมบอกเลยว่าขึ้นอยู่ที่ปากของเราชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าเราพูดดีก็จะได้แต่สิ่งดีๆแต่ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ดีปากพล่อยๆหรือยังไงก็แล้วแต่มีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมบอกให้เลยนะแล้วก็ใบต่อมาเลยนะครับใบต่อมานะครับอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่านะเพื่อนเก่าที่ได้จากกันไปนานหรือยังไงก็แล้วแต่อาจจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนวันจันทร์ในอาทิตย์นี้นะในอาทิตย์นี้เราจะได้เจอกันแบบนี้นะครับนะและไพ่ใบต่อมาโอ้โหระวังหน่อยนะ ระวังเพื่อนหรือระวังคนรอบข้างจะนำความเดือดร้อนเข้ามาให้จะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับและยิ่งคนวันจันทร์ตอนนี้ต้องให้ระวังให้มากที่สุดอาจจะมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเกิดขึ้นได้นะครับผมต้องบอกกันเลยนะครับนะและไพ่3ใบนี้แบบรวมๆนะครับแบบรวมๆเลยเราก็จะบอกให้เลยว่าคนวันจันทร์ในอาทิตย์นี้ เหนื่อยหน่อยนะจะมีเรื่องมีปัญหาอะไรเข้ามานะแต่อย่าไปย่อท้อต่อมันนะถ้ามันมีเรื่องมีปัญหาหรืออะไรให้ใช้สติแก้ไขปัญหาผมมั่นใจเลยว่าคนวันจันทร์เอาอยู่แน่นอนครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเลยสำหรับคนวันอังคารนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะสำหรับคนวันอังคารจะเป็นยังไงนะ คนอังคารของอาทิตย์นี้นะครับของอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยโอ้โหบอกให้นะคนวันอังคารนี่ต้อง ยินดีกับเขานิดนึงนะยินดีกับเขานิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะมีโชคลาภเข้ามาก็ได้ นะอาจจะมีเรื่องโชคเรื่องลาภหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ลาภข้าวเหนียวหรืออะไรเกิดขึ้นกับเรานะคือโชคลาภที่จะเข้ามากับตัวเรานะครับในอาทิตย์นี้นะขอให้เราคิดดีทำดีเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือขอให้กตัญญูต่อบิดามารดาไว้ด้วยนะคนวันอังคารนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนวันอังคารนะจะเป็นอย่างไรนะครับในอาทิตย์นี้นะครับเรามาดูกัน ใบที่1เลย ใบที่2ตามมาใบที่3ก็มาแบบติดๆเลยนะโอ้โห ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนี่บอกให้เลยว่า คนวันอังคารนี่ถ้าเป็นผู้หญิงต้องบอกกันเลยต้องแยกก่อนนะว่าถ้าเป็นผู้หญิง เรื่องเยอะมากอาทิตย์นี้นะนู่นนี่นั่นก็จะเอาแต่อะไรก็จะ ขอให้ใช้ ความมั่นใจของตัวเองเนี่ยในการตัดสินใจให้ดีนะครับถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็บอกให้เลยว่าโหดวงนารีอุปถัมภ์นะใช้ได้เลยไม่ใช่ปัญหาแต่ระวังเรื่องนึงนะจะมี เขาเรียกว่าเพื่อนฝูงบริวารหรืออะไรก็แล้วแต่จะนำความเดือดร้อนเข้ามาให้นะภายในอาทิตย์นี้ต้องคิดให้ดีนะอย่าออกหน้าออกตาหรืออย่าเด้งให้ใครถ้าเราเด้งให้ใครเมื่อไหร่ผมมั่นใจเลยว่าจะปัญหานั้นจะเป็นเรื่องของคุณแน่นอนชัดเจนนะครับและไพ่ใบนี้นะเหมือนอย่างอาทิตย์ที่แล้วที่ผมเคยบอกไปถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมาคนวันอังคารนี่ต้องมีการสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างแล้วแหละ นะคิดที่อยากจะทำอะไรคิดที่อยากจะมีอะไรต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเราอยู่ในตอนนี้นะครับผมมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่กับตัวคุณ มีอะไรที่คุณจะไม่ได้ผมไม่เชื่อผมฟันธงและมั่นใจมากว่าคุณได้แน่นอนนะครับนะไพ่ใบต่อมาเลยเห็นไหมเสือมาคู่เลยผมบอกให้เลยว่าปัญหาเกิดแน่นอนสำหรับอาทิตย์นี้นะปัญหาเกิดมาจากคนรอบข้างนะปัญหาเกิดมาจากคนรอบข้างอย่าลืมเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าจากหนักกลายเป็นเบาแต่อย่าไปออกตัวออกหน้าออกตาให้ใครปัญหาเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนภายในอาทิตย์นี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะจะเป็นอย่างไรนะครับคนที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ2วันผ่านไปแล้วนะ2วันผ่านไปแล้ว นี่เป็น รอบของวันพุธบ้างแล้วแหละเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันพุธจะเป็นยังไงนะครับ ตามกันมาเลยนะ ถึงรอบของคนวันพุธแล้วนะครับนะรอบของคนวันพุธโอ้โหบอกให้เลยว่าตอนนี้ ทำอะไร ช้าหน่อย นะแต่ต้องอดทนนะครับ คนวันพุธเนี่ย พระพรหมฤาษีเกิดขึ้นมาขนาดนี้ไพ่ใบตัดเป็นพระพรหมฤาษีเนี่ยช้าหน่อยเหมือนพระพรหมอ่ะกว่าจะได้เป็นพระพรหมนี่โหต้องใช้เวลานานนะเหนื่อยหน่อยช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่มันก็สมหวังและก็สุขสมกับสิ่งที่เราได้มาผมมั่นใจเลยว่าคนวันพุธเนี่ยไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรทั้งนั้นมั่นใจลงมือทำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับคนวันพุธจะเป็นอย่างไรนะครับคนวันพุธนะใบที่1เลยนะใบที่2ตามมา และก็ใบที่3นะครับ โอ้โห อาจจะมีเรื่องเฮงๆฟุกๆเกิดขึ้นกับคุณนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะอาจจะมีเรื่องเฮงฟุกๆเกิดขึ้นกับเราเพราะว่าท้าวทศรถนะมงคลโสรสอย่างชัดเจนนะแล้วบอกให้เลยว่าอุ้ยเดี๋ยวดูเวลาก่อนดูวันก่อน วันนี้นะ วันที่16เนี่ยอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ผมไม่ได้บอกนะว่ามีเรื่องอะไรไม่ได้ให้ไปเล่นการพนันหรืออะไรไม่ใช่แต่อาจจะมีเรื่องเฮงๆฟุกๆที่เกิดขึ้นกับคนวันพุธนะครับนะแล้วไพ่ใบต่อมาเลยโอ้โหแม่ง ไม่ได้ไปไหนไกลเลยก็ยังคิดถึงคนที่บ้านอยู่เนี่ยแหละนะดูแลคนที่บ้านเป็นห่วงคนที่บ้านชัดเจน นะครับสำหรับคนวันพุธตอนนี้นะผมบอกให้ว่าไพ่ใบนี้นะ คิดถึงแต่คนที่บ้านเป็นห่วงแต่คนที่บ้านอย่างเดียวเลยคนวันพุธอาทิตย์หน้านี้ ไม่อาทิตย์นี้นะอาทิตย์นี้ขอโทษนะครับอาทิตย์นี้ก็คือคุณเนี่ยเป็นห่วงแต่คนที่บ้านไม่ค่อยอยากจะไปไหนนะอยากจะเดินทางไปนู่นไปนี่ก็ยังคิดถึงแต่คนที่บ้านผมมั่นใจว่า จะไปไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้คิดถึงต้องพาเขาไปด้วยนะครับนะต้องบอกก่อนเลยนะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายมันมาประกอบกับใบนี้อ่ะโหต้องบอกว่าดีมากนะบอกดีมากและไพ่ใบกลางก็ยิ่งเป็นไพ่ใบแห่งความสำเร็จอย่างชัดเจนจะได้รับการเฉลิมฉลองผมบอกให้เลยนะสำหรับคนวันพุธภายในอาทิตย์หน้านี้นะครับจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะเรื่องดีๆนี้คุณต้องรีบไขว่คว้าไว้นะครับ นะเพราะว่าเมื่อกี้ไพ่ใบตัดอะจะทำอะไรเนี่ยช้าหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรคุณต้องอดทนนะครับยิ่งไพ่3ใบนี้มาแล้วด้วยผมบอกให้เลยว่าอาจจะมีเรื่องเฮงเฮงฟุกฟุกเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับแล้วก็บอกให้เลยว่าได้รับการเฉลิมฉลองในเร็วๆนี้แน่นอนแต่บอกให้เลยว่าถ้าเกิดคุณจะไปปาร์ตี้อะไรอย่าไปดึกนะครับต้องรีบกลับบ้านนะอาจจะมีเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะครับผมบอกให้เลยนะวันพุธเนี่ยมีเรื่องดีๆเข้ามาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเตรียมรอได้เลยนะครับภายในอาทิตย์นี้ ชัดเจนบอกให้เลยนะครับมาเรามาต่อกันกับวันพฤหัสกันเลยดีกว่านะครับนะกับวันพฤหัสกันเลยนะวันพฤหัสจะเป็นยังไงของอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน มาถึงวันพฤหัสแล้วนะครับโอ้โหดวงของคนวันพฤหัสตอนนี้นะบอกให้เลยว่า อยู่บนทางสายกลางแค่นั้นพอไม่ต้องไปโลภไม่ต้องอยากได้ไม่ต้องอยากอะไรทั้งนั้นเพราะตอนเนี้ยมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะได้อยากจะทำอยากจะให้มันโอเคอยากจะให้มันตามแต่ใจคุณไม่ได้ต้องให้มันเป็นตามวัฏจักรของมันนะตามวัฏจักรก็คืออะไรก็เหมือนเข็มนาฬิกาต้องเดิน1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองคุณคิดแค่นี้เองคือวัฏจักรคือการหมุนไปรอบตัวของมันเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของคนวันพฤหัสนะครับในอาทิตย์นี้จะมีเรื่องจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะครับใบที่1เลยใบที่2ตามมาอีกแล้วแล้วก็ต่อด้วยใบที่3นะครับโอ้โห บอกให้เลยว่าอาทิตย์นี้นะของคุณนี่เป็นอาทิตย์ที่ช่างน่าเบื่อแสนเบื่อมากอยากจะพักผ่อนอยากจะอะไรนะผมบอกให้เลยว่าคุณน่ะเบื่อจริงๆในอาทิตย์เนี้ยอยากจะพักผ่อนอยากจะนอนอยากจะอะไรให้เต็มที่เลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเลยกับใบที่2นะครับ ระวังเรื่องอาหารการกินนิดนึงนะครับระวังเรื่องอาหารการกินนิดนึงนะสำหรับคนวันพฤหัสนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีราหูเกิดขึ้นด้วยอาจจะมีเรื่องสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับตัวคุณนะระวังเรื่องอาหารการกินหน่อยนึงครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ผมบอกเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินที่มันจะเข้าท้องคุณอาจจะมีเรื่องท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อเกิดขึ้นกับคุณได้และยิ่งมีราหูเกิดขึ้นขนาดนี้ผมต้องเตือนต้องบอกกันไว้ก่อนเลยว่าระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะจะออกไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทฮะเพราะยิ่งไพ่3ใบเนี่ยให้เราอยู่บ้านนะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยนะอยู่บ้านนอนไม่ต้องไปไหนนะครับนะถ้าเกิดว่าจะหาอะไรกินหรือนู่นนี่นั่นนะโทรเรียกนะโทรเรียกเลยไรเดอร์มีเยอะแยะตอนนี้นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งคือนะถ้าเกิดว่าคนที่ไปทำงาน นะหมายถึงถ้าเกิดว่าคนไปทำงานไปอะไรก็คือเดินทางอย่าประมาทขับรถขับลาอย่าประมาทกินของกินอะไรก็คือต้องดูให้ดีบางทีบางครั้งของมันจะผิดสำแดงนะเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินและไพ่ใบนี้บอกให้เลยว่าสุขภาพร่างกายและอุบัติเหตุมาแน่นอนครับสำหรับคนนี้ คนวันพฤหัสนี้นะครับนะให้ดูแลตัวเองด้วยนะคนวันพฤหัสนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อกันกับวันศุกร์เลยนะครับนะเราจะไปกันแบบไวๆเลยนะภายในอาทิตย์นี้เราจะได้รู้กันไปเลยว่าจันทร์ถึงอาทิตย์จะเป็นอย่างไรแล้วเรามาดูกันว่าวันศุกร์และจะเป็นอย่างไร โอเคสำหรับคนวันศุกร์นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าคนวันศุกร์เนี่ยนะ ถ้าอาทิตย์นี้มีเรื่องที่จะต้องเจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้ความชัดเจนอย่างเดียวผมต้องบอกเลยถ้าชัดเจนสำเร็จแต่ถ้าไม่ชัดเจนก้ำกึ่งหรืออะไรคุณอย่าเอาถ้าเกิดว่าคุณเอาตกปากรับคำไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ผมบอกให้เลยว่าไม่ค่อยจะได้นะ ต้องให้ชัดเจนจริงๆนะครับให้ชัดเจนจริงๆถึงจะได้ถึงจะสำเร็จเพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องวาจาอยู่แล้วที่จะต้องใช้ต้องพูดต้องคุยกันให้ชัดเจนนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะมาใบที่1ใบที่2ต่อด้วยใบที่3ใบที่1เลยนะครับอย่าเอาแต่ใจนะต้องบอกกันเลยคนวันศุกร์อาทิตย์หน้านี้ห้ามเอาแต่ใจนะถ้าเกิดว่าคุณเอาแต่ใจคุณยังดื้อรั้นเหมือนเด็กๆอยู่ผมบอกให้เลยว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งใจที่คุณหวังอาจจะไม่ได้ก็ได้นะต้องใช้ความนิ่งและในการใช้สติผมเคยเตือนเคยบอกไว้แล้วว่าทุกอย่างต้องมีสตินะครับและยิ่งไพ่ใบนี้เลยบอกให้ว่าถ้าคุณเอาแต่ใจและดื้อเหมือนเด็กๆผมมั่นใจเลยว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากทำสิ่งที่คุณอยากได้จะไม่ได้แน่นอนนะมันช้ามากนะและไพ่ใบต่อมาพระอาทิตย์เห็นไหม ยิ่งเป็นพระอาทิตย์ผมบอกเลยว่าห้ามใจร้อน นะครับห้ามใจร้อนเพราะพระอาทิตย์ร้อนอยู่แล้วผมถึงบอกว่าห้ามใจร้อนถ้าเกิดว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือจะต้องทำอะไรใหม่ๆหรือว่าการเจรจาพูดคุยหรืออยากจะทำอะไรเริ่มต้นลงทุนต้องให้ใจเย็นให้มากที่สุด ถ้าคุณใจร้อนเมื่อไหร่ผมบอกให้เลยว่าปัญหาเกิดนะไม่ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณตั้งใจและยิ่งคุณเอาแต่ใจด้วยจบครับผมบอกให้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาแต่ใจนะใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวในทุกๆเรื่องผมบอกว่าท้าวเวสสุวรรณนี้ต้องบอกไว้เลยว่ามั่นคงและมั่งคั่งด้วยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองหรืออะไรก็แล้วแต่และความสำเร็จอย่างชัดเจนนะครับผมบอกให้เลยว่า ลดความใจร้อนลงมานิดนึงสำหรับคนวันศุกร์นะครับนะลดจากความใจร้อนลงมาและสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณทำหรืออะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าคุณใจร้อนเอาแต่ใจหรือว่ายังดื้อๆเป็นเด็กๆอยู่ผมมั่นใจเลยว่าไม่สำเร็จแน่นอนครับภายในอาทิตย์นี้ฟันธงให้นะโอเคนะ มาต่อกันเลยนะครับสำหรับคนวันเสาร์แล้วโอ้โห นะคนวันเสาร์แล้วอย่าเพิ่งเศร้านะพระเสาร์ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพระเสาร์อย่าเพิ่งเศร้านะครับนะอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนวันเสาร์นะ ดวงเดือนอาทิตย์นี้จะเป็นอย่างไรนะอาทิตย์นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหสำหรับคนวันเสาร์นะต้องยินดีกับ คนวันเสาร์ด้วยนะ บอกให้เลยว่าอาจจะมีเรื่องเงินเรื่องทองเกิดขึ้นกับตัวเราก็ได้นะครับนะบอกให้เลยว่าอาทิตย์นี้เป็นช่วงเวลากอบโกยเป็นช่วงอาทิตย์ที่กอบโกยของคุณอย่างชัดเจนถ้าใครมีเรื่องการเงินการทองที่เข้ามารีบกอบโกยให้มากที่สุดนะรีบกอบโกยให้มากที่สุดเพราะว่าไพ่ใบนี้พระแม่โพธิ์ศพโหและมีอยู่ในวงด้วยโภคทรัพย์ด้วยผมมั่นใจเลยว่าถ้าเป็นเงินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีรายรับรีบกอบโกยให้หมดนะรีบกอบโกยให้หมดและอีกอย่างหนึ่งนะคนวันเสาร์นี่ผมบอกให้เลยว่าคุณพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวอย่างชัดเจนในช่วงนี้เวลานี้นะตั้งใจอยากจะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะ คุณก็ทำให้มีความสุขได้แต่อย่าลืมนะผมบอกให้เลยว่าอาทิตย์นี้อาจจะมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามากับคุณรีบกอบโกยไว้นะรีบกอบโกยไว้นะครับและเรามาดูกันว่า3ใบนะต่อจากนี้นะครับของคนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะครับมาเรามาดูกัน โอ้โห นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่มันจะเข้ามาโหคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วต้องบอกให้เลยว่าคนวันเสาร์เนี่ย เหนื่อยมาเยอะแล้วดีกว่า และก็ยิ่งเมื่อ3อาทิตย์3เดือนที่ผ่านมานี่ผมบอกให้เลยว่าโหเหนื่อยมากนะเหนื่อยมากนะแต่คุณก็เป็นคนที่อดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรนั่นแหละคือความสำเร็จของคุณนะครับภายในอาทิตย์นี้อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามากับตัวคุณก็ได้นะครับนะเพราะว่าไพ่ใบนี้สมบูรณ์แบบอยู่แล้วสิ่งที่เราเคยให้ไปสิ่งที่เราเคยแบ่งปันไปมันจะย้อนกลับมาหาคุณเองนะครับมันจะย้อนกลับมาหาคุณเองนะและอีกอย่างหนึ่งคือคนวันศุกร์นะภายในอาทิตย์นี้ไม่จำเป็นต้องออกหน้าออกตาและเด้งให้ใครต้องพูดไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคขอโทษนะครับคนวันเสาร์นะไม่จำเป็นต้องออกหน้าออกตาและเด้งให้ใคร เพราะว่าไพ่ใบนี้พระทักษะนะชอบออกหน้าออกตาให้คนอื่นมากไปไม่จำเป็นไม่ต้องไปออกหน้าออกตาให้ใครอยู่นิ่งๆไว้นะครับภายในอาทิตย์นี้นะถ้าคุณ ออกหน้าออกตาให้ใครเมื่อไหร่ปุ๊บ ผมจะบอกไว้เลยว่าเรื่องของคนอื่นกลายเป็นเรื่องของคุณทันทีนะและยิ่งวันเสาร์นี้นะคนวันเสาร์นี้ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาผมมั่นใจเลยว่าคุณต้องรีบกอบโกยให้มากที่สุดนะมีเท่าไหร่กอบโกยนะครับนะแล้วก็ไพ่ใบนี้เหนื่อยมาเยอะแล้วนะเหนื่อยมาเยอะแล้วมันจะสมหวังกับสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณหวังและนะครับนะรีบเตรียมตัวรีบเก็บนะวันศุกร์นี้นะวันเสาร์นี้นะทำไมผมต้องพูดแต่วันศุกร์ก็ไม่รู้เพราะว่าอยากให้คนวันเสาร์เนี่ยมีแต่ความสุขไงเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยผมบอกให้เลยว่าวันเสาร์เนี่ยเป็นพระเสาร์คือเป็นเทพแห่งความเศร้าไงผมก็วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ติดปากก็คืออาทิตย์นี้คุณต้องมีความสุขอย่างชัดเจนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเลยกับวันสุดท้ายเลยนะวันสุดท้ายก็คือ ชาววันอาทิตย์เนี่ยนะครับนะชาววันอาทิตย์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาววันอาทิตย์นะที่ร้อนแรงนะครับที่ร้อนแรงที่ความโอ้โหอะไรเกี่ยวกับเรื่องความร้อนเนี่ยผมบอกให้เลยว่าวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับของคนวันอาทิตย์นะ อุ้ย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 โหกระเด้งขนาดนี้แสดงว่าอาทิตย์ร้อนแรงจริงๆผมต้องบอกกันเลยว่าคนอาทิตย์ร้อนแรงมากนะครับอ่ะโอเคมาเราจะมาดูกันวันอาทิตย์จะเป็นยังไงนะครับมา โอเควันอาทิตย์นะครับผมบอกให้เลยว่าเป็นคนที่ตอนเนี้ยอาทิตย์เนี้ย ถ้าจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆคุณสามารถเรียนรู้อะไรได้เลยในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างสำหรับตัวคุณเองนะครับและอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้หลงรักไปแล้วอะไรไปแล้วนะผมก็บอกว่าให้รักกันอย่างนี้ตลอดไปแต่ถ้าอันไหนที่ไม่ชอบหน้ากันหรือว่าเกลียดกันหรือว่า ไม่เข้าใจกันขอให้เดินผ่านกันไปนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนที่โมโหร้ายแรงมากนะครับผมบอกให้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันอาทิตย์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับมา ให้ใบที่1เลยนะครับ ใบที่2ต่อมาแล้วก็ใบที่3 <coughs> พระรามกับนางสีดานะครับพระรามกับนางสีดานะอาทิตย์นี้ของคนวันอาทิตย์กำลังคิดถึงใครอยู่นะถ้าเกิดว่าคิดถึงก็ไปหากันบ้างนะครับนะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดถึงเขาอยู่ก็ไปหากันบ้างไม่ใช่ว่ามานั่งคิดนั่งเศร้าอยู่คนเดียวอยู่งี้นะคิดถึงคู่คิดถึงคนรักคิดถึงครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ไปหากันบ้างนะครับผมต้องบอกก่อนเลยอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะไพ่ใบต่อมาเลยนะครับคุณเนี่ยแหละเป็นผู้สร้างและผู้ทำลายอย่างชัดเจนนะอยากจะทำให้มันมีให้มันดีให้มันอะไรคุณทำได้แต่บางทีบางครั้งอ่ะคุณคิดถึงอ่ะทำไมคุณไม่ไปหาเขาล่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ไปหาได้นะครับนะอย่าต้องมาตั้งทำร้ายตัวเองคือการที่เราจะต้องคิดเยอะคิดมากอยู่คนเดียวนะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายโอ้โหนะผมบอกให้เลยว่าวันอาทิตย์ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยก็ไม่รู้นะทศกัณฐ์พร้อมที่จะออกรบหมดระวังนะอย่าโมโหร้ายและวู่วามอะไรเกินเลยหรือว่า คิดอะไรมากเกินไปอย่างเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดอะไรมากเกินไปอาจจะมีเรื่องถึงขนาดแบบว่าหูปะทะกันเลยก็ได้นะเพราะว่าคนวันอาทิตย์พร้อมที่จะปะทะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถอยไม่เป็นนะต้องบอกไว้เลยว่าคนวันอาทิตย์เนี่ย ถอยมาตั้งหลักมั่งนะช่วงอาทิตย์นี้นะครับช่วงภายในอาทิตย์นี้เลยผมต้องบอกเลยว่าถอยมาตั้งหลักมั่งบางทีอ่ะมันจะมีคนที่มันจะเข้ามาแบบว่ามา พูดให้เราหดหู่ใจมาทำนู่นทำนี่ให้เราคิดมากนะไม่ต้องไปสนใจมันนะคิดว่ามันเป็นมารเราเป็นพระแล้วกันนะครับต้องบอกไว้อย่างนี้เลยนะเราเป็นพระนะธรรมะย่อมชนะอาธรรมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับผมต้องบอกคำนี้และอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะระวังเรื่องสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะครับคนวันอาทิตย์นะอาจจะมีเรื่องแดดร้อนๆเกิดขึ้นมาอะไรเกิดขึ้นมาอาจจะเป็นไปได้ แดดร้อนไม่จำเป็นต้องตากแดดมากนะครับนะอาจจะเป็นโรคอาจจะเป็นหวัดเป็นอะไรเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะระวังเรื่องสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะถ้าเกิดว่าคิดถึงใครตอนนี้ก็หาเขาได้นะหาเขาได้อย่าเก็บไว้ในใจคนเดียวเพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะสำหรับคนวันอาทิตย์ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรทั้งนั้นนะและอีกอย่างหนึ่งคือให้ใจเย็นๆนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์นะภายในอาทิตย์นี้ให้ใจเย็นถ้ามีใครมาอะไรหรือมา วุ่นวายหรือยังไงที่มันไม่พอใจไม่ชอบใจเราเดินถอยเดินหนีนะเป็นไปได้เดินถอยเดินหนีแค่นั้นครับนะสำหรับ อาทิตย์นี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ที่ผมดูไปนะครับก็เป็นการดูกันแบบรวมๆนะครับดูกันแบบรวมๆถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะมาดูกันแบบว่า Exclusive เลยนะส่วนตัวหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็ทักกันมาได้ที่เพจของเลาะหมอแขกพรหมญาณได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มาฝากนะครับมาฝากการอ่านดวงของ คนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรดวงของคุณนะครับอันนี้เราก็ ลากันไปก่อนดีกว่าอย่าลืม บางล้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราจะลงคลิปนี้ให้ทุกวันอาทิตย์เลยนะครับคลิปให้ทุกวันอาทิตย์เลยเราจะไม่ได้มาดูกันก่อนว่า บางล้อลงแล้ววันอาทิตย์ เริ่มเลยวันจันทร์จะเป็นยังไงไปชนอีก1อาทิตย์ของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อยากจะรู้อะไรอยากจะให้บางล้อลงแบบไหนอะไรยังไงคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับใต้คอมเมนต์ลงมาเลยว่าอยากจะให้ดูแบบไหนอยากให้ทำยังไงเดี๋ยวเราจะดูให้นะตามใจทุกคนเลยนะครับตามใจทุกคนเลยแล้ววันนี้บางล้อก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงดวงของคุณจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมจะมีอะไรเพิ่มเติมจะดีจะเลวจะร้ายหรือยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูกันวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ